สมบัติมรณะ สิงห์ สิงห์อยู่ไหนวะไอ้ลูกชาย เสียงร้องเรียกของพ่อดังมาจากนอกชาน สิงห์ที่กำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่ใต้ต้นลำไยหน้าบ้าน ถึงกับสะดุ้ง เขารีบเก็บตำราเก่าคร่ำคราลงย่าม แล้วเดินออกไป
อะไรครับพ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับ สิงห์ถาม พลางมองไปยังชายฉกรรจ์ห้าหกคนที่ยืนอยู่หน้าบ้าน หนึ่งในนั้นคือชายร่างท้วม สวมเสื้อผ้าภูมิฐาน ดูท่าทางเป็นคนมีเงิน ไอ้สิงห์ นี่นายอมร เขาอยากจะคุยกับแกเรื่อง เรื่องนำทาง พ่อพูดเสียงอ่อยๆ ดูไม่สบายใจ นายอมรยิ้มกว้าง ใช่แล้วไอ้หนุ่ม ฉันได้ยินกิตติศัพท์แกมานานแล้ว ว่าแกเป็นคนเดียวที่รอดออกมาจากดอยเชียงดาวได้ ดอยเชียงดาวน่ะหรือครับ ผมไม่ได้รับนำทางไปที่นั่นหรอกครับ สิงห์ขมวดคิ้ว ทำไมล่ะ ฉันให้ค่าจ้างงามนะไอ้สิงห์ นายอมรพูดยิ้มยิ้ม พร้อมกับล้วงกระเป๋าหยิบปึกธนบัตรหนาเตอะออกมาโบกไปมา ไม่ใช่เรื่องเงินหรอกครับ ดอยเชียงดาวน่ะ มันเป็นป่าต้องห้าม ใครเข้าไปก็มีจะตายกับตาย ผมไม่อยากให้ใครต้องเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่น สิงห์ตอบเสียงหนักแน่น สีหน้าของนายอมรเปลี่ยนไปทันที เขาเก็บธนบัตรเข้ากระเป๋า แกคงไม่รู้ว่าฉันเป็นใครไอ้หนุ่ม ถ้าแกไม่นำทางฉันไป แกจะได้เห็นดีกับฉันแน่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ผมก็ไม่ไปครับ สิงห์ยืนกราน ทันใดนั้น ช้างกับลิง สองลูกน้องร่างยักษ์ของนายอมรก็เข้าจับตัวพ่อกับแม่ของสิงห์ไว้แน่น ปล่อยพ่อกับแม่ผมนะ สิงห์ตะโกนด้วยความตกใจ ถ้าแกไม่ไป ฉันจะฆ่าพ่อแม่แกซะเดี๋ยวนี้ นายอมรพูดเสียงเหี้ยม พร้อมกับชักปืนพกออกมาเจาะที่ขมับของพ่อ สิงห์กัดฟันกรอด กำหมัดแน่นพยายามระงับอารมณ์ ได้ครับ ผมจะไป แต่พวกคุณต้องสัญญาว่าจะทำตามทุกอย่างที่ผมบอก ห้ามขัดคำสั่งผมแม้แต่เรื่องเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า ได้สิได้เลย นายอมรหัวเราะร่าด้วยความพึงพอใจ แค่แกพาฉันไปให้ถึงสมบัติก็พอแล้ว การเดินทางสู่ดอยเชียงดาวเริ่มต้นขึ้น สิงห์นำทางกลุ่มของนายอมรลัดเลาะไปตามทางป่าที่รกทึบ แสงแดดลอดผ่านไม้ไม้ลงมาเพียงรำไร บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินแต่เสียงฝีเท้า สิงห์ นี่เราจะถึงเมื่อไหร่เนี่ย เดินมาตั้งนานแล้วนะ ช้างบ่นอุด อดทนหน่อยช้าง ป่านี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา สิงห์ตอบสั้นๆ ไม่นานพวกเขาก็มาถึงบริเวณที่มีต้นไม้ประหลาดต้นหนึ่ง เถาวัลย์เลื้อยพันกันยุ่งเหยิงดูน่ากลัว หยุด ห้ามใครเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้นั่นเด็ดขาด สิงห์สั่งเสียงเข้ม นั่นคือต้นเครือเขาหลง ถ้าใครเดินเข้าไปใกล้ จะถูกมนต์สะกดทำให้หลงทางจนหาทางออกไม่เจอ อะไรกัน แกจะมาสั่งอะไรนักหนา ฉันไม่เชื่อหรอก นายอมรพูดอย่างหงุดหงิด แล้วก้าวเดินตรงเข้าไปหาต้นไม้นั้นทันที ลูกน้องที่เหลืออีกสามคนก็เดินตามไปติดๆ เหลือเพียงช้างกับลิงที่ยืนลังเลอยู่ข้างสิงห์ นายอมร อย่าไปนะครับ สิงห์ตะโกนเตือน แต่ก็สายเกินไป ทันทีที่นายอมรและลูกน้องอีกสามคนก้าวเท้าเข้าไปในรัศมีของต้นไม้ ดวงตาของพวกเขาก็เหม่อลอย คล้ายคนถูกสะกดทุกคนเดินวนเวียนอยู่รอบๆต้นไม้ ราวกับถูกดึงดูด สิงห์พยายามเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครตอบรับ ตายจริง พวกนั้นโดนของเข้าแล้วครับนาย ลิงพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก สิงห์ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ฉันเตือนแล้วไง พวกแกพาพวกเขากลับออกมาให้เร็วที่สุด ช้างกับลิงพยายามฉุดกระชากนายอมรและเพื่อนร่วมงานออกมาอย่างทุลักทุเล ในที่สุดพวกเขาก็สามารถดึงตัวออกมาจากอาถรรพ์ของต้นไม้ได้สำเร็จ แต่ใบหน้าของทุกคนยังคงซีดเผือด เห็นไหมล่ะครับ ผมเตือนแล้ว จำไว้ว่าในป่านี้มีสิ่งลี้ลับมากมาย ถ้าไม่เชื่อฟังผม พวกคุณก็จะต้องรับกรรมนั่นเอง
การเดินทางดำเนินต่อไป กลุ่มของสิงห์เดินลึกเข้าไปในป่า บรรยากาศยิ่งมืดมิดและน่าขนลุก เสียงประหลาดดังแว่วมาเป็นระยะระยะ เสียงอะไรนะสิงห์ ช้างถามด้วยน้ำเสียงหวัดหวาด มันเป็นเสียงผีโป่งข่าง มันเป็นภูตป่าที่ชอบกินคน ระวังตัวให้ดี อย่าส่งเสียงดังเด็ดขาด ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น หนึ่งในลูกน้องของนายอมรที่เดินรั้งท้ายอยู่ถูกอะไรบางอย่างกระชากลากหายเข้าไปในพุ่มไม้ ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดและเสียงหวีดหวิวที่ค่อยๆจางหายไป เฮ้ย ใครนะ นายอมรตะโกนลั่นด้วยความตกใจ ใบหน้าของเขาซีดเผือด มันคือผีโป่งคาง สิงห์พูดเสียงเย็น ผมบอกแล้วว่าอย่าส่งเสียงดัง ความหวาดกลัวเข้าครอบงำทุกคน นายอมรและลูกน้องที่เหลืออีกคนต่างตัวสั่นงันงก พวกเขาไม่เคยเจอเรื่องราวเหนือธรรมชาติเช่นนี้มาก่อน เราจะทำยังไงดีสิงห์ นายอมรตะโกนถาม เดินหน้าต่อไป ผมจะนำทางพวกคุณเอง สุดท้าย สิงห์พานายอมรช้างและลิงไปถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งว่ากันว่าเป็นที่ซ่อนสมบัติ ภายในถ้ำเต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย ทั้งเพชรนินจินดา ทองคำกองพเนิน นายอมรตาเป็นประกายด้วยความโลภ เขาพุ่งเข้าไปกอบโกยสมบัติอย่างบ้าคลั่ง รีบขนเร็วเข้า ช้าง ลิง ขนออกมาให้หมด นายอมรตะโกนอย่างกระหาย พอแล้วครับนายอมร อย่าโลภมากนักเลย สมบัติพวกนี้มีอาถรรพ์ ถ้าเอาไปมากเกินไปจะเกิดอันตราย สิงห์เตือน แต่นายอมรไม่ฟัง เขายัดสมบัติใส่กระสอบจนแน่นเอียด หันมาเห็นสิงห์ยืนอยู่นิ่งๆ ก็ตวาดเสียงดัง แกมายืนทำอะไรอยู่ มาช่วยขนสมบัติสิวะ นายอมรสั่ง ผมไม่ขนครับ ผมมานำทางเท่านั้น ไม่ได้มาขโมยสมบัติ อะไรนะ แกบังอาจไม่ทำตามคำสั่งฉันเหรอ นายอมรโมโหจัด วางกระสอบสมบัติลงแล้วพุ่งเข้าหาสิงห์ทันที ช้างกับลิง เห็นนายจ้างลงมือก็กรูกันเข้ามา จะจับสิงห์ สิงห์ผู้มีวิชาอาคมบ้างก็หลบหลีกการโจมตีได้อย่างคล่องแคล่ว เขากระโดดหลบหมัดช้าง ปัดมือลิงออกไปอย่างง่ายดาย ผมไม่อยากทำร้ายพวกคุณ ปล่อยผมไปเถอะครับ ไม่ แกไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธฉัน นายอมรคำรามกร้าว ดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธและความโลภ เขาไม่รอช้า พุ่งเข้าหาสิงห์ทันที แขนอวบอ้วนเหวี่ยงหมัดหนักๆเข้าใส่ สิงห์หลบหลีกอย่างว่องไว หมัดนั้นจึงวืดผ่านอากาศไปเฉียดปลายจมูกของเขาเพียงเส้นยาแดงผ่าแปด ผมไม่อยากทำร้ายใครนะครับนายอมร สิงห์พูดย้ำ พยายามรักษาระยะห่าง แต่ช้างกับลิงไม่ฟัง พวกเขากรูเข้ามาจากสองด้าน ช้างพุ่งเข้ามาจากด้านหน้า ง้างหมัดหมายจะชกเข้าที่กลางลำตัว สิงห์เบี่ยงตัวหลบได้อย่างฉิวเฉียดพร้อมกับใช้เท้าเตะสกัดไปที่หน้าแข้งของช้างอย่างรวดเร็ว โอ้ย ช้างร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เซถลาไปด้านข้าง ขณะเดียวกัน ลิงก็พยายามตะครุบแขนของสิงห์จากด้านหลัง สิงห์รู้ตัวทัน เขาหมุนตัวกลับอย่างรวดเร็ว ใช้ศอกกระแทกที่ซี่โครงของลิงเบาๆแต่แม่นยำ อึก ลิงจุกจนตัวงอ ปล่อยมือจากสิงห์ แกนี่มันเก่งเกินคนธรรมดานะยายสิงห์ นายอมรแค้นเสียง แววตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เขาคว้านมีดสั้นที่เหน็บอยู่ข้างเอวออกมา แสงสะท้อนจากคมมีดวูบวาบในความมืด ถ้าแกไม่ยอมช่วย ฉันจะทำให้แกช่วยไม่ได้อีกเลย นายอมรเพิ่งเข้าหาสิงห์อีกครั้ง คราวนี้มีดสั้นในมือกรีดอากาศหวังจะฟันเข้าที่สิงห์ สิงห์ใช้คาถาที่ท่องจำมาตั้งแต่เด็กทำให้ตัวเบาราวกับขนนก เขากระโดดถอยหลังไปหนึ่งก้าวหลบคมมีดที่เฉียดหน้าอกไปเพียงเส้นยาแดงผาแปด นี่คือป่าศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดใช้ความรุนแรงในที่แห่งนี้เลยครับ สิงห์เตือนอีกครั้ง เสียงของเขาเริ่มมีแววแห่งความเด็ดขาด ช้างที่เริ่มหายปวดก็พุ่งเข้ามาร่วมวงอีกครั้ง คราวนี้พยายามรวบตัวสิงห์จากด้านหลัง ลิงเองก็กลับมาตั้งหลักได้ และกำลังจะเข้าโจมตีจากอีกด้าน สิงห์ตกอยู่ในวงล้อม เขารู้ว่าไม่อาจหลบหลีกได้ตลอดไป ในขณะที่ช้างกำลังจะเข้าถึงตัวสิงห์ สิงห์รวบรวมพลังทั้งหมด ใช้คาถาที่เรียนรู้มาผลักดันคลื่นพลังงานบางอย่างออกจากตัว คลื่นพลังนั้นมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ส่งผลให้ช้างและลิงกระเด็นออกไปคนละทิศละทาง ชนเข้ากับผนังถ้ำอย่างแรง อึก เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นพร้อมกัน นายอมรเห็นลูกน้องโดนเล่นงานก็ยิ่งโมโหจัด เขากระโจนเข้าหาสิงห์อย่างไม่คิดชีวิต คราวนี้ไม่ได้หวังฟันด้วยมีด แต่หวังจะใช้ตัวบดขยี้ สิงห์หลบหลีกไม่ได้อีกต่อไป เขาทำได้เพียงยกแขนขึ้นป้อง ตัวเองพลังอาคมของสิงห์มีจำกัด และเขาไม่ต้องการทำร้ายใครถึงชีวิต ในเสี้ยววินาทีที่ร่างของนายอมรกำลังจะปะทะกับสิงห์อย่างจัง ทันใดนั้น แสงสีเขียวสว่างวาบก็ปรากฏขึ้นจากผนังถ้ำ เถาวัลย์ที่เลื้อยอยู่ทั่วถ้ำเริ่มขยับไหว ราวกับมีชีวิต เสียงกระซิบกระซาบดังแว่วมาตามสายลม เย็นเยือกจนขนลุกนายอมรและลูกน้องหยุดชะงักด้วยความตกใจ สิงห์เงยหน้ามองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ พวกเจ้าช่างโลภมากนัก เข้ามาในป่าของข้าเพื่อช่วงชิงสิ่งที่มิใช่ของเจ้า เสียงทุ้มต่ำ กังวานดังก้องไปทั่วถ้ำ ราวกับเสียงของป่าทั้งป่า นายอมรตัวสั่นงันงก ใครนะ แกเป็นใคร ข้าคือเจ้าป่าแห่งดอยเชียงดาว ผู้ปกปักรักษาสมบัติ และผืนป่าแห่งนี้มาเนิ่นนาน ไอ้หนูคนนี้ สิงห์ เขาไม่ได้มีจิตโลภ เขามาที่นี่ เพราะถูกบีบบังคับ เจ้าป่าหันมามองสิงห์ด้วยแววตาอ่อนโยน เจ้ามิได้มีเจตนาร้าย และเจ้ายังเตือนผู้อื่นถึงอันตรายในป่านี้ด้วย ข้าขอร้องท่านเจ้าป่า ได้โปรดช่วยพ่อแม่ของข้าด้วย สิงห์ก้มหน้าร้องขอ ข้าจะช่วยเจ้า เจ้าป่ากล่าว พลางยกมือขึ้นช้าๆ แสงสีเขียวอันอบอุ่นโพยพุ่งเข้าหาร่างสิงห์ ส่วนพวกเจ้า ผู้โลภมาก เสียงเจ้าป่าเปลี่ยนเป็นดุดัน พวกเจ้าจะต้องรับผลกรรมจากการกระทำของตนเอง ทันใดนั้น แสงสีเขียวก็โอบล้อมร่างสิงห์ไว้ ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ
สิงห์กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย เขามองไปรอบๆ อย่างโล่งใจ พ่อกับแม่กำลังนั่งรอเขาอยู่ที่ชานบ้าน เมื่อเห็นสิงห์กลับมาอย่างปลอดภัย ทั้งคู่ก็โผเข้ากอดลูกชายแน่นด้วยความดีใจ หลังจากที่ร่างของสิงห์หายลับไป นายอมร ช้าง และลิงยังคงยืนนิ่งอยู่ด้วยความตกตะลึง พวกเขากระพริบตาปริบๆมองหาทางออก แต่สิ่งเดียวที่พบคือความมืดมิดที่เข้ามาแทนที่แสงสว่างจากสมบัติในถ้ำเมื่อครู่ ไอ้สิงห์แกเล่นอะไรวะ กลับมาเดี๋ยวนี้ นายอมรตะโกน เสียงสะท้อนกลับมาเป็นทอดๆทำให้ความหวาดกลัวเริ่มเคลือบพานเข้าสู่จิตใจ ช้างที่ยังคงมึนงงจากการถูกพลังอาคมของสิงห์ผลักกระเด็น พยุงตัวลุกขึ้น นายครับ เรา เราจะไปทางไหนกันดี ทางไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้ถ้ำบ้าๆนี่ นายอมรสั่งเสียงหงุดหงิด เขากระชับกระสอบสมบัติที่หนักอึ้งในมือ แล้วก้าวเท้าเดินออกไปจากถ้ำอย่างรวดเร็ว ช้างกับลิงรีบตามไปติดๆ แต่ทันทีที่ก้าวเท้าออกมาจากถ้ำความรู้สึกแปลกประหลาดก็เข้าครอบงำ พวกเขาเดินไปได้ไม่นานก็รู้สึกเหมือนกำลังเดินวนอยู่ที่เดิม ต้นไม้ทุกต้นดูคล้ายกันไปหมด เส้นทางที่คิดว่าคุ้นเคยกลับกลายเป็นทางที่ไม่รู้จัก นี่มันอะไรกันวะ ทำไมต้นไม้พวกนี้มันเหมือนกันไปหมด นายอมรสบถอย่างหัวเสีย เขายกมือขึ้นลูบหน้าผากที่ชุ่มเหงื่อ นายครับ ผมว่าเราหลงทางแล้ว ลิงพูดเสียงสั่น เงามืดของต้นไม้สูงใหญ่ดูเหมือนจะขยับได้ในยามค่ำคืน เสียงจิ้งหรีดเรไร รวมกับเสียงแปลกๆที่ดังแว่วมาจากพงหญ้าทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ ความหิวและความเหนื่อยล้าเริ่มเล่นงาน สมบัติที่เคยเห็นเป็นของมีค่า บัดนี้กลับกลายเป็นภาระหนักอึ้ง นายอมรพยายามมองหาทิศทางจากดวงดาว แต่เมฆหนาทึบกลับบดบังท้องฟ้าไว้มิด เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ นายอมรตะโกน ดวงตาของเขามีแววเลื่องลอย เขาไม่ยอมแพ้ พยายามเดินต่อไปเรื่อยๆ ช้างกับลิงที่หมดแรงแล้ว ก็ได้แต่เดินตามนายจ้างไปอย่างเงียบๆ เสียงกรีดร้องของสัตว์ป่าดังขึ้นมาจากความมืดมิดเป็นระยะระยะทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก ช้างเผลอสะดุดรากไม้ล้มลง ตัวเขาสะท้อนกับแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาเพียงเล็กน้อย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นายครับ ผมไม่ไหวแล้ว ช้างพึมพำก็ลุกมาสิวะ ไอ้ช้าง แต่จะมานั่งหมดแรงอะไรตอนนี้ นายอมรตวาด แต่ช้างทำได้เพียงส่ายหน้าอย่างอ่อนแรง ลิงเองก็ทรุดตัวลงนั่งข้างๆช้าง ใบหน้าของทั้งคู่ซีดเผือด แววตาไร้ซึ่งความหวัง นายอมรเหลือบมองไปรอบๆป่าที่มืดมิดและเงียบสงัด เขาได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นรัว และเสียงลมที่พัดใบไม้ให้เสียดสีกัน ความสิ้นหวังถาโถมเข้าใส่ นายอมรรู้ดีว่า เขาอาจจะต้องติดอยู่ในป่านี้ไปตลอดชีวิต ท่ามกลางความมืดมิด ความหิวโหย และเสียงคำรามของสัตว์ร้ายที่พร้อมจะพรากชีวิตของพวกเขาไปได้ทุกเมื่อ และนั่นก็คือจุดจบของนายอมร ช้างและลิง พวกเขาถูกทิ้งไว้ในป่าต้องห้ามดอยเชียงดาวตลอดไป เป็นบทเรียนให้กับคนที่ไม่รู้จักพอ และไม่เชื่อฟังคำเตือนของคนอื่น ส่วนสิงห์เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับพ่อแม่ที่บ้าน และไม่เคยกลับไปที่ดอยเชียงดาวอีกเลย